นางิพาคุย せーのこんにちは皆さん。私はนางิรินです。どうぞよろしくお願いします。ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ห้องแลบของนางิริน นางิเป็นนักชีวเคมีตัวน้อยผู้นิ่งขรึม เปล่าค่ะหนูเบียวอยู่ ที่มักขลุกตัวอยู่ในห้องแลบและห้องสมุดเป็นหลัก นางิซ่อนสิ่งที่รอให้ทุกคนเข้ามาค้นหาไว้อย่างเต็มเปี่ยม เข้ามาค้นดูสิคะ นางิเนี่ยหลงใหลในศาสตร์ของชีวเคมี โดยเฉพาะทางทะเล นางิปรารถนาจะให้เหล่าสัตว์ทะเลยังคงอยู่กับโลกของเราไปนานๆ นางิจึงหวังว่าการวิจัยของนางิจะเป็นส่วนหนึ่งในการมีชีวิตของพวกเขาล่ะ แม้ว่าตัวของนางิจะดูไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้ว นางิเบียวมากยังไงล่ะ <laughs> นางิจะทำให้มุมมองต่อวิทยาศาสตร์ในความคิดของคุณเปลี่ยนไป ทั้งความรู้ ความสนุกรวมถึงโลกสุดปั่น พร้อมเสิร์ฟความสดใสและความเบียวอย่างเต็มที่ มาค่ะ มากับนางิริน โลกของคุณจะแปลกขึ้นอย่างแน่นอน แน่จริงก็ลองมาดวลกันกันสักตาสิคะ แล้วคุณจะได้พบอะไรใหม่ๆ พร้อมถอดสมองกับนางิรินหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาลุยกันเลย ปิ้ง